เป็นเกษตรกรทำนา ไร่ สวน ทุกรูปแบบอยากได้เงินกู้เงินทุน เงินหมุนเวียนไปที่ไหนดี ดูคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่าคนที่ทำเกษตรเนี่ยมักจะมีปัญหาในการขอเงินกู้นะ คือธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ให้นะครับ แต่มีธนาคารหนึ่งเนี่ยเขาทำมาเพื่อการเกษตร <laughs> ก็คือธกสนั่นเองนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ ชื่อสินเชื่อ A Cash นั่นเองนะ เป็นเงินด่วนทันใจอนุมัติไว มีเงินใช้แน่นอน สินเชื่อเพื่อผู้ที่ต้องการเงินด่วนตอบสนองความจำเป็นในครัวเรือนนะครับ โดยสินเชื่อเงินด่วน A Cash ของธนาคารธกสเนี่ยต้องไปสมัครที่สาขาของธนาคารเท่านั้นนะครับ ช่องทางอื่นไม่มีเลยนะ เท่าที่ผมดูมานะครับ และถ้าเกิดใครไปสมัครผ่าน ไลน์ Facebook ข้อความใดๆนะครับ หรือว่าเจอโฆษณามาให้สมัครไปผ่าน ไลน์ เนี่ยมิจฉาชีพนะครับนะ ก็แก้ไม่ถูกนึกไม่ออกกดดูที่คำถามที่พบบ่อย หรือว่าเจอมิจฉาชีพเราทำไงดีก็ได้นะครับ อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ จุดที่ต้องรู้ของสินเชื่อ A Cash นะครับ คือ หนึ่ง คุณต้องมีประวัติดีนะ และต้องมีหลักประกันเงินกู้ด้วยนะครับ คือจำนองอสังหาริมทรัพย์ หรือใช้บุคคลค้ำประกันอย่างน้อยสองคนในการขอกู้ยืมเงินนะ ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างจะลำบากใจเลยนะครับนะสำหรับรายละเอียดสินเชื่อ A Cash นะครับ เป็นวงเงินพร้อมใช้เบิกถอนได้หลายครั้งตามวงเงินที่คุณมีอยู่นะครับ ก็คล้ายๆบัตรกดเงินสดละกัน วงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ ซึ่งณวันที่ทำข้อมูลเนี่ย วันที่ สิบสาม เดือน ห้า ปี หกเจ็ด นะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ ของธนาคารธกสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้าเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าต่ำมากเลยนะ ซึ่งก็อยากให้มองว่ามันคือการเอาที่ดินไปค้ำนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยผมอยากให้คุณไปคุยกับธนาคารทีนึงนะว่าดอกเบี้ยตอนที่คุณกู้จริงเนี่ยเท่าไหร่ สมมติว่าดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วกันนะ กู้ หนึ่งหมื่น บาท โดนวันละ สอง บาทเท่านั้นนะ ต่ำมากๆเลยนะครับสำหรับใครสงสัยเรื่องวงเงินสินเชื่อนี้คือยังไง การผ่อนดอกเบี้ยคิดยังไงเนี่ย คุณสามารถกดดูได้ที่คำถามที่พบบ่อยได้เลยนะครับ อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และสินเชื่อในระบบเนี่ยแทบจะไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายก่อน ไม่ต้องโอนเงินก่อน ไม่ต้องวางเงินก่อนนะครับ ไม่ต้องโอนเข้าชื่อบัญชีใครก็ไม่รู้ด้วย มันต้องเป็นชื่อบัญชีธนาคารเท่านั้น และคุณจะไม่โดนข่มขู่โดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากนี้คุณเจอเนี่ยแสดงว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ เอาชื่อสินเชื่อมาแอบอ้าง และทำให้คุณกลัวเพื่อที่คุณโอนเงินให้เขานะครับ ก็ไม่ต้องตกใจ กดดูที่คำถามที่พบบ่อย หรือว่ากู้ผ่านไลน์เจอมิจฉาชีพทำยังไงดี มีลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ช่วยคุณได้แน่นอน กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ คุณสมบัตินะเป็นเกษตรกร ลูกหนี้มีประวัติการชำระที่ดี ณวันที่กู้เงินเนี่ยต้องไม่มีหนี้ค้างชำระด้วยนะครับ ไม่อยู่ในระหว่างปรับปรุงโครงสร้างหนี้ เอกสารก็ไม่ได้แจ้งเอาไว้เลยนะครับนะ ก็แนะนำให้โทรสอบถามกับธนาคารกสก่อนน่าจะดีกว่านะครับนะ หรือว่าไปที่สาขาเลยก็ได้นะ โดยคุณสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร ศ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชัน บี เอ ซี ซี Mobile นะครับนะ แล้วก็สาขาธนาคารธกสนะ มี Facebook มี ไลน์ มี TikTok อะไรครบหมดเลยนะครับ แต่ไงก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ สินเชื่อตัวจริงเนี่ย ไม่ต้องโอนเงินก่อน ไม่ต้องกู้ก่อน ไม่ต้องจ่ายเงินก่อนอะไรสักบาทเดียวนะ คุณได้รับวงเงินกู้เลยนะครับ ก็พูดตรงๆเลยนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้มันมีปัญหาคือมันต้องมีบ้านมีที่ดินไงถึงเอาไปค้ำประกันนะเพื่อเอาวงเงินมาถึงดอกเบี้ยมันจะถูกมากก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีบ้านที่ดินเนี่ยหรือว่าไม่มีคนค้ำประกันเนี่ยก็คือจบเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ขอแนะนำสินเชื่อเจ้าอื่นแทนแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่ามีรถเนี่ยมันจะมี ที ที บี Drive นะและเงินติดล้อเนี่ยเอารถไปค้ำประกันได้เลยนะ หรือว่าคุณจะลงทะเบียนใน Refin สินเชื่อบ้านสินเชื่อรถแลกเงินก็ได้นะครับ สะดวกดีนะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในเว็บไซต์ problem money dot com slash all loan เลยครับ คุณสามารถเลื่อนดูสินเชื่อที่คุณสนใจได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินหมุนเวียนในบัญชีธนาคารนะครับ ไม่มีสลิปก็ได้นะ มีสลิปก็ดี แต่ไม่ต้องส่งสลิป ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ PayNext Extra ใน True Money Wallet นะ ไม่ต้องส่งสลิปเงินเดือนนะ แล้วก็ฝากพิมพ์นิดนึงนะครับ เอ เอส ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง ตรงผู้แนะนำหรือผู้อ้างอิงก็ได้นะครับ นี่หน้าอาชีพอะตอนสมัครนะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสินเชื่อ A Cash จากธนาคารธกสนะครับ ก็ขอให้ผู้ผ่านนะ บ๊ายบาย